พามาดูครับต้นอะไรเอ่ย ที่วัดพระบาทห้วยต้ม ตรงข้ามประตูทางเข้านะครับ นี่ลำต้นเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ใบข้างบนนะครับ ข้างบนนั้นต้นตาล แล้วก็ มี ลูกเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ลูกน่าจะเป็นฝักของเมล็ด ผมไม่เคยเห็นนะครับ น่ารักดี นี่ดู เหมือนใคร มีขนนะครับ มองเผินๆแวบๆถ้ามันเรียงชิดๆกันเหมือนกล้วยแต่ไม่ใช่ กล้วยปอมๆสั้นๆเหมือนดูก็เหมือนใครเอา อ่าเขาเรียกว่าอะไร มองเผินๆก็เหมือนใครเอาผ้ามาเย็บใส่นุ่น มาแขวนไว้แต่ก็ไม่ใช่นะครับ นี่นะ น่ารักเชียว ไม่ได้มีแค่นี้ดูต่อไปทางนู้น เห็นที่วางว่าเอ้ยไม่ห้อยๆอยู่ไหมครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ ตั้งแต่ตรงนี้นี่ นี่ ใช่หมดนะครับนี่ นี่ นี่ น่ารักเห็นไหมครับ นี่โอ้ยน่ารักทั้งนั้นเลย ข้างบนก็มี นี่ ตรงนี้ที่ผมกำลังแพนกล้องไปขยับกล้องไป นู่นสูงสูงนู่นก็มีนะ ให้ดูนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับนี่ นี่แล้วก็ขยับมาหน่อยทางนี้ นี่ แดงแป๊ดเลย ดูนะครับ นี่ โอ้ระหว่างถ่ายทำรายการ มีคนเอา นำอาหารมาให้หมากิน นี่ครับโอเค เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ